โอเคนี่นะครับ USD Faucet นะครับผมก็ได้ลองถอนมา 2 รอบนะครับ ก็ได้มาอยู่ที่ 0.043848000 USDT นะครับ การชำระปกตินะครับ แล้วส่วนอันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ 5,760 USDT นะครับ การชำระปกตินะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง moneyonline นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปไหนอยู่นะครับหากสงสัยว่าคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเควันนี้ผมจะมาอัปเดตการถอนเป็นเว็บ เคลมเหรียญ USDT Faucet นะครับโอเคเว็บนี้เลยนะครับถอน ไม่มีขั้นต่ำนะครับรับฟรีไม่มีจำกัดนะครับประมาณนี้ โอเคอันนี้จะเป็นประวัติเกี่ยวกับเรานะครับ Faucet USD Faucet นะครับประมาณนี้ คุณสมบัติของเว็บนี้นะครับก็จะเป็นการ Faucet นะครับแล้วก็ Auto Faucet Short Link นะครับความสำเร็จนะครับแล้วก็ Offer Wall PTC งานแล้วก็การชำระทันทีนะครับ โอเคขั้นตอนการรับนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนที่สมัครไว้แล้วนะครับก็มาดูไปพร้อมกันนะครับว่าเว็บนี้ยังถอนได้อยู่หรือเปล่านะครับ โอเคพอเสร็จปุ๊บก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับก็ให้กดที่คำว่าสมัครเมื่อกี้นะครับพอเสร็จก็จะเด้งมาหน้านี้ให้เพื่อนๆใส่เป็นอีเมลนะครับชื่อผู้ใช้รหัสผ่านแล้วก็ ยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็รีแคปชั่นตรงนี้กดลงทะเบียนได้เลยนะครับ โอเคก็ได้ผมได้สมัครไว้แล้วเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคพอเสร็จแล้วก็กดเข้าสู่ระบบเลยนะครับตอนนี้ผมเข้าสู่ระบบมาตอนนี้นะครับหน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ที่ 5,470,000 เหรียญนะครับ โอเคอยู่ที่200พลังงานนะครับตรงนี้นะครับส่วนอันนี้จะเป็นหน้าถอนได้เหรียญเดียวนะครับถอนเป็นเหรียญ USD ได้เหรียญเดียวนะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆคนไหนทำในมือถือนะครับเพื่อนๆระวัง โอนไปยังยอดเงินฝากตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆใส่เข้าไปเพื่อนๆจะไม่สามารถถอนออกได้นะครับเพื่อนๆต้องเอาไปทำการลงโฆษณาอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาเหรียญนะครับส่วนอันนี้จะเป็นความสำเร็จนะครับตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆทำ faucet ครบ15ครั้งนะครับเพื่อนๆจะได้อยู่ที่ 12,000 เหรียญนะครับกับอีก50พลังงานนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นวิธีหาเหรียญนะครับส่วนตรงนี้นะครับ โอเคตรงคำว่า faucet ตรงนี้นะครับก็ faucet ตอนนี้นะครับ โอเค พอเด้งมาหน้านี้นะครับ จะได้อยู่ที่ ประมาณ 10,000 เหรียญนะครับ วันนึงทำได้อยู่ที่ 200 ครั้งนะครับ ทุกๆ 2 นาทีนะครับ วิธีการทำก็เพื่อนๆ reCAPTCHA ตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บประมาณนี้นะครับ 101 002 ปุ๊บอย่างนี้ก็ให้เพื่อนๆกดรับรางวัลได้เลยนะครับ ก็อาจจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็ได้มาเพิ่มอีก 10,000 เหรียญนะครับ แล้วกดตกลงได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็รอเวลาอีก 2 นาทีมารับใหม่นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น auto faucet นะครับ โอเค ก็ตอนนี้พลังงานผมมีอยู่ที่ 200 พลังงานนะครับ ผมก็จะได้อยู่ที่ 6,000 เหรียญนะครับ ทุกๆ 1 นาทีนะครับ โอเค แต่ข้อเสียของ auto faucet คือเราห้ามออกจากหน้านี้นะครับ คล้ายๆเว็บบอทเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเค ตรงนี้จะเป็นหารายได้นะครับ ก็จะเป็น short link นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็วันนี้ของผมอยู่ที่ 65 67 short link นะครับ ถ้าทำทั้งหมดผมก็จะได้เหรียญอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พลังงานอยู่ที่ 6,700 พลังงานนะครับทำ1ครั้งนะครับ จะได้อยู่ที่ 95,000 เหรียญนะครับ แล้วก็อีก 100 Energy นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันต่อไปจะเป็น PTC นะครับ PTC ของเพื่อนๆแต่ละคนจะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ได้ทำไปหมดแล้วก็ของผมยังไม่มีนะครับ โอเค ส่วนงานตรงนี้นะครับ งานตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆอธิบายคำอธิบายสร้างวิดีโออะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูได้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเสี่ยงดวงนะครับ ก็มีเพื่อนๆที่ชนะกันไปด้วยได้จำนวนเหรียญไปประมาณนี้นะครับ โอเค อันต่อไปนะครับนี่นะครับ ที่ฝากมายังยอดเงินฝากเมื่อกี้นะครับ ก็จะเอามาทำการเป็นการลงโฆษณานะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนประวัติย่อตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้เปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนรหัสใส่รหัสผ่านเก่า แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเค ก็อาจจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาอย่างนี้บ้างนะครับ เพื่อนๆก็กดออกได้เลยนะครับ โอเค เพื่อนๆก็ไปเอาลิงก์กระเป๋าใน Faucet Pay มาใส่นะครับ เว็บนี้ถอนเข้าได้กระเป๋าเดียวนะครับ คือกระเป๋า Faucet Pay นะครับ โอเค พอเสร็จนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนไปตรงที่คำว่า Deposit ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนมาหาเหรียญ USDT นะครับ นี่นะครับ USDT นะครับ ก็ให้เพื่อนๆ Copy ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเอามาวางแทนตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆวางไปได้เลยนะครับ อย่างนี้ แล้วเพื่อนๆก็เช็คให้ดีนะครับ ว่าลิงก์กระเป๋าเราถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าถูกก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าถอนได้เลยนะครับ โอเค เขาก็บอกว่าถูกส่งไปยังบัญชีของคุณแล้วนะครับ เราก็ลองไปดูว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ โอเค นี่นะครับ USD Faucet นะครับ ผมก็ได้ลองถอนมา 2 รอบนะครับ ก็ได้มาอยู่ที่ 3848000 USDT นะครับ การชำระปกตินะครับ แล้วส่วนอันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ 5,760 USDT นะครับ การชำระปกตินะครับ เว็บนี้ผมได้ทำการถอนมา 2 รอบนะครับ โอเค เว็บนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังทำอยู่นะครับ เว็บนี้ยังจ่ายอยู่นะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยทำเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค วิธีการรับเหรียญก็ง่าย ๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นการ faucet ตรงนี้นะครับ โอเคก็นี่นะครับ ถ้าเวลาครบก็ให้เพื่อนๆมาเริ่มใหม่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาบอกไฟจราจรนะครับ อย่างนี้แล้วกดยืนยันเลยนะครับ โอเค จักรยานยนต์อย่างนี้นะครับ แล้วกดยืนยันพอเสร็จปุ๊บก็ให้เพื่อนๆมาแก้ตรงนี้นะครับ 1 10 7 อย่างนี้แล้วกดรับนะครับ ง่ายๆนะครับทำไม่ยากนะครับ โอเค ก็ได้มาเพิ่มอีก 10,000 เหรียญนะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ ในการทำของแต่ละรอบนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลาผมมาอัปเดตการถอนเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ